สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะสำหรับการรีวิวรถตู้เรามีรถตู้เข้ามาใหม่นะตัวนี้ก็จะเป็นคอมมูเตอร์ปี สองพันสิบสอง นะฮะเครื่องยนต์ สองจุดห้า ดีเซลนะเจ้าของการันตีเรื่องความเดิมนะฮะเดิมยันเบาะเลยฮะน็อตไม่มีขยับเป็นป้ายฟ้าตั้งแต่กำเนิดนะฮะตั้งแต่ซื้อมาเลยนะฮะก็ดูรถกันที่ได้ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะเดี๋ยวผมขึ้นเบอร์โทรไว้สำหรับท่านใดสนใจนะฮะ ก็สวัสดีวันหวยออกนะเมื่อวานว่าจะลงรีวิวแต่ ติดเล่นหวยเลยไม่ได้ลงเลยลงวันนี้ ไมล์ก็อยู่ที่ สองแสน กว่าโลนะฮะก็ วิ่งน้อยนะฮะ เจ้าของการันตีนะเรื่องเครื่องยนต์ช่วงล่างนะฮะเดิมบางหนังบวชกันเลยทีเดียวเชียวนะฮะราคาขายคันนี้อยู่ที่ สี่แสนแปดหมื่นห้าพัน บาทครับผมซื้อสดก็ลดได้อีกนะฮะ ซื้อผ่อนก็ต้องต้องจัดน่าจะจัดได้เต็มนะฮะก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามไว้สำหรับท่านใดที่มองหารถไว้ใช้งานไร้ใช้รับนักเรียนนะใช้ส่วนตัวใช้กิจของสงฆ์ก็โทรหาผมกันได้เลยพบกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ